ถ้าเกลียดถ้าเครียดถ้าแค้นแล้วอยากด่านะด่าเลยด่าออกมามัน toxic ไหมฮะถ้าเราด่าออกมาต่อหน้าเขามันก็ toxic เขาแหละแต่ถ้าอึดอัดมากจริงๆไม่ไหวอะด่าออกมาก่อนก็ได้แต่ว่าให้ด่าให้บ่นกับคนที่เป็นบัณฑิตพอคนที่ใจเย็นพออย่าใช้คำอื่นแต่ว่าคำนี้ที่สุดคือคนที่เป็นกัลยาณมิตรอะถ้าเกลียดถ้าเครียดถ้าแค้นแล้วอยากด่านะด่าเลยแต่ให้ด่ากับพื้นที่ปลอดภัยที่ให้ปัญญาได้แต่เขาเรียกว่ากัลยาณมิตรอะเพราะคนเหล่านี้เขาจะฟังคำด่าซับแรงเราแล้วสะท้อนเราได้ดีกว่ากดไว้แล้วสุดท้ายไประเบิดมากๆดีกว่าด่าเขากลับไปทันทีมันก็วายป่วงแน่นอนเราก็รู้อยู่แก่ใจด่าได้แต่อย่าด่าทันทีแล้วถึงจุดหนึ่งเขาจะสะท้อนให้เราเห็นว่าคำด่าของเราอะสรุปมันให้ประโยชน์ไหมแล้ววันหนึ่งพอเรามีสติพอเราได้รู้จักยอมรับคำด่าตัวเองแล้วเราได้เห็นคำด่าตัวเองคำเลวร้ายตัวเองบางทีมันจะเกิดสติว่ามันก็ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้มั้งแล้ววันหนึ่งเราจะใจเย็นและตัดสินใจได้ว่าเราควรเลิกด่าแต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นมันต้องยอมรับว่าข้างในมันรุนแรงมันเลวร้ายขนาดไหนถ้าไม่เคยด่าออกมาในพื้นที่ที่ให้ปัญญาได้มันก็ได้แค่ระเบิดอารมณ์แล้วก็ไม่จำเสียใจแล้วก็เจ็บอยู่อย่างนั้นแต่ถ้าด่าในที่ที่เขาให้ปัญญาได้เขาจะสะท้อนให้เราเกิดปัญญาแล้วปลายทางเราจะได้สติแล้วแก้ไขตัวเองเป็นเพราะยอมรับตัวเองแล้ว